สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกครับพา เอฟ ซี มาชม รถเกี่ยวข้าวไถเจริญอีกแล้วนะครับ รถที่ผมย้ายให้นะครับคันนี้ ว่าจะเร็ว ฟีดฟาสขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ลูกปืนแตกนะครับหลังจากลูกปืนแตกก็มาเกี่ยวต่อเลยนะครับ คันนี้ยังชวดอยู่นะครับเริ่มคล่องเข้ามือแล้วนะครับ คนขับแต่ก่อนเคยขับแต่คูโบต้านะครับขึ้นรถใหญ่เลยนะครับปีนี้ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เกี่ยวแบบนิ่มๆนะครับเจ้าของนาชอบนะครับ ไปแบบฟืดฟาดนี่ เราไม่ค่อยชอบนะครับ นะครับคันนี้ตัวเดินยังแรงอยู่นะครับ ถือว่าดีนะครับแบบนี้ ไปแล้วครับไป ถ่ายข้าวแป๊บครับ นี่ครับถ่ายข้าวเรียบร้อยนะครับ คันนี้เครื่องยังนิ่มอยู่นะครับ เครื่องทุกตัวของเขาก็ฮีโน่นะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปชมใกล้ๆนะครับ ครับรถคันนี้เพิ่งจัดมานะครับเจ้าของขายคูโบต้า ซื้อรถใหญ่นะครับเพราะว่าคูโบต้า ก็ดีนะครับแต่เจ้าของอยากได้รถใหญ่นะครับ ขายคูโบต้าซื้อรถใหญ่นะครับเจ้าของใจรักมากเลยนะครับ นี่ครับ เด็กรถเยอะมากเลยนะครับ สีสันก็เดิมๆนะครับคันนี้ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับสำหรับเรื่องสี ผมเพราะว่าอยากให้รถเกี่ยวคล่องก่อนครับเดี๋ยวจัด สีใหม่ให้วิบวับวิบวับเลยนะครับ คนขับก็เริ่มทำหน้าเปรี้ยวแล้วนะครับ
ของนาก็ลึกแล้ว
ของนาก็สั่นๆแล้วนะครับ ตาว่าเยี่ยมมากเลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยครับ ก็เป็นใน กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ